มันจะมาแยกกันเนี่ยสองกลุ่ม เราเอากลุ่มใหญ่ของโลกเลยนะคะเราแยกกลุ่มใหญ่ของโลกเนี่ยโดยเอา สิ่งที่พระเจ้าท่านเรียกว่าท่านท่านบอกว่าเขาโคกับขนโคอะนะคะ นะคะกลุ่มเขาขนโคในโลกนี้ก็คือประชากรเนี่ยนะกลุ่มใหญ่ของโลกอ่ะคุณดูนะคะก็คือประชากรเนี่ยในกลุ่มที่เรียกว่าอยู่ในโคตรปุถุชน ในโคตรปุถุชนเนี่ยโคตรปุถุชนก็คือกลุ่มขนโคที่หนึ่งไม่รู้ว่าตัวใจเป็นตัวจริงของตัวเองสองไม่รู้ว่าตัวใจมีบ้านหลังใหญ่ก็เริ่มให้กลับไม่รู้ว่าตัวเอ่อตัวเราอะมียาแก้ทุกข์พกติดตัวอยู่คือลมหายใจการเคลื่อนไหวความรู้สึกนะคะนี่คือกลุ่มขนโค ที่ยังไม่รู้ข้อเท็จจริงอันนี้นะคะฉะนั้นกลุ่มคนเหล่านี้เขาก็ยังมีสติ เขาก็ยังรู้สึกตัว แต่เป็นการรู้สึกตัวที่ที่ที่ ที่ตัวใจของเขาอะเข้าไปอยู่ในป่าของเจอรี่ไม่ป่าใดป่าหนึ่งตลอดเวลาเลย เข้าใจไหมฉะนั้นตรงนี้ จึงเป็นสติ ที่เรียกว่ามิจฉาสติ ซึ่งมาจากคำว่ามิจฉาทิฏฐิก่อนไม่ใช่มาจากคำว่าเริ่มจากมิจฉาทิฏฐิคือเห็นผิดเห็นผิดอันนี้นี่ไม่ใช่หมายความว่าเห็นอะไรที่มันเลวๆอะไรแต่อะไรไม่ใช่ไม่ใช่ก็คือคือเห็นผิดนี่ก็คือไม่รู้เป้าหมายชีวิตว่าออกจากคุกชีวิตไปนิพพานไม่รู้เรื่องตัวใจเป็นตัวจริงของตัวเองไม่รู้ว่าตัวใจมีบ้านหลังใหญ่ให้กลับไม่รู้ว่าเราพกยาแก้ทุกข์ติดตัวการไม่รู้สิ่งเหล่านี้หมายความว่าเขามีความเห็นผิดแล้ว ถึงแม้เป็นคนดีนะ เป็นคนดีไม่เคยทำบาปอะไรเลยแต่ว่าถ้าไม่เคยรู้เรื่องนี้ก็แสดงว่ายังมีความหลงหรืออวิชชานะคะซึ่งพระพุทธเจ้าเนี่ยจัดคนกลุ่มนี้อยู่ในกลุ่มที่อยู่ในโคตรปุถุชน เข้าใจไหมในโคตรปุถุชนก็คือกลุ่มขนโคฉะนั้นแม้เป็นกลุ่มขนโคในโคตรปุถุชนซึ่งเป็นกลุ่มใหญ่ของโลกเขามีสติทั้งสิ้น ที่เราบอกว่าไม่มีสติขาดสติอะไรต่ออะไรพวกนั้นเป็นคำใช้ที่มันผิดเพียงแต่เขามีสติเขารู้สึกตัวแต่เป็นมิจฉาสติฉะนั้นดิฉันจึงเอาคำว่ามิจฉาสติเนี่ยมาควบกับคำว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะในขณะเดียวกันมีคนอีกกลุ่มหนึ่งในโลกนี้ซึ่งอย่างน้อยมียี่สิบล้านคน ตัวยี่สิบล้านเนี่ยดิฉันเคย Google เข้าไปนะคะใน Google เนี่ยถามว่า คนที่ฝึกวิปัสสนาในโลกนี้มีเท่าไหร่เขาก็แยกออกมาเนี่ยชาวพุทธเนี่ยมีอยู่ประมาณสามร้อยกว่าล้านคนในโลกนี้แต่ในสามร้อยกว่าล้านคนเนี่ยมีคนที่ฝึกวิปัสสนานะคะสติปัฏฐานสี่วิปัสสนาเนี่ยมีแค่ประมาณยี่สิบล้านเท่านั้นนะคะที่เหลือก็คือเหมือนกับบ้านเราอ่ะเป็นชาวพุทธยังไงอ่ะชาวพุทธตามประเพณีสแตมป์เข้าไปฉันเป็นชาวพุทธอ่ะไปทำบุญใส่บาตรอะไรแต่อะไรแค่นั้นเองแต่ไม่รู้เรื่องวิปัสสนาไม่รู้เรื่องวิปัสสนาฉะนั้นคนที่ฝึกวิปัสสนาเนี่ยงวดเข้ามาอีกงวดเข้ามาอีกเนี่ยเหลือประมาณเนี่ยแค่ยี่สิบล้านฉะนั้น จะมีคนอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งอยู่ประมาณเนี่ยยี่สิบล้านที่กำลังเดินทางสายเปลี่ยว นะคะคนที่ฝึกวิปัสสนาเนี่ยเขาต้องมีสัมมาทิฏฐิคือเห็นถูกละ เห็นถูกละนะคะก็คือรู้ว่าเป้าหมายชีวิตอยู่ที่การไปนิพพานการแหกคุกชีวิตนะคะรู้เรื่องตัวใจเป็นตัวจริงของเรารู้ว่าตัวใจมีบ้านสี่หลังให้กลับรู้เรื่องการเอาสติมาตรึงที่ฐานนะคะตรงนี้คือกลุ่มขนเขาโคล่ะเขาโคมีแค่นี้ขนโคมีเยอะแยะใช่ไหมนะคะฉะนั้นนี่คือ นี่นี่คือคำที่เราควรที่จะใช้นะคะฉะนั้นต่อจากนี้เนี่ยเวลาที่คุณใช้คำว่าสตินะคะคุณพยายามเนี่ยแยกใช้อย่าพูดว่าเธอขาดสติเธอไม่มีสติ คุณใช้อย่างนี้ดีกว่านี่สติของเธอไม่ได้อยู่กับฐานนะ สติของเธอเป็นมิจฉาสติเธอรู้ไหมเข้าใจไหมอ่ะถ้าพูดอย่างนี้เนี่ยเราจะพูดต่อได้ง่ายเนี่ยว่าอ๋อ หมายความว่าอะไรสติของฉันไม่ได้อยู่กับฐานหมายความว่าอะไรคุณก็อธิบายต่อได้นี่ไงฐานของสติหรือบ้านของใจคือลมหายใจการเคลื่อนไหวความรู้สึกส่วนกายฉะนั้นถ้ามาทำความรู้สึกเนี่ยนะอยู่ที่ลมหายใจอยู่ที่การเคลื่อนไหวอยู่ที่ความรู้สึกเนี่ยนะมากๆในระดับล้านเปอร์เซ็นต์ก็เท่ากับคุณมีสัมมาสติ สัมมาสติก็คือเนี่ยระดับล้านเปอร์เซ็นต์ที่จะแก้ปัญหาชีวิตนะคะที่จะแก้ปัญหาชีวิตได้ฉะนั้น ฉะนั้น สิ่งที่เนี่ยอาจารย์ท่านนั้นนะคะพูดบอกว่าบรูซลีมีสติไหมเนี่ยบรูซลีมีสติไหม ใช่ไหม เป็นคำพูดที่ผิด เนี่ยแม้สอนศาสนาพุทธแต่ใช้คำพูดที่เรียกว่าผิดนะ ทุกคนในโลกนี้อย่าว่าแต่บรูซลีนะคะอย่าว่าแต่บรูซลีที่ตีปิงปองจากไอ้กระบองเนี่ยใช่ไหมนะแม้มนุษย์ที่เหลือทั้งโลกก็มีสติทั้งสิ้นก็มีสติทั้งสิ้นนะคะเพียงแต่ว่าสติของบรูซลีเนี่ยเป็นระดับมิจฉาสติ เดี๋ยวนะเอาเอาอย่างนี้ก่อนนะ ดิฉันไม่รู้ว่าบรูซลีเขามีสัมมาทิฏฐิหรือมิจฉาทิฏฐิเอาอย่างนี้ก่อน เอาเหมาไปก่อนว่าเขามีมิจฉาทิฏฐิ นะคะมีมิจฉาทิฏฐิ คือยังไม่รู้จักตัวใจซึ่งเป็นตัวจริงของตัวเองยังไม่รู้จักที่จะพาตัวใจกลับบ้านอย่างไรนะคะไม่รู้ว่าจะพาตัวใจกลับบ้านอย่างไรก็หมายความว่ามิจฉาทิฏฐิมิจฉาสังกัปปะมิจฉาวาจามิจฉา มิจฉาสติมิจฉาสมาธิใช่ไหมมันก็ต้องมิจฉาหมดฉะนั้นบรูซลีเนี่ยเขากำลังตีปิงปองที่จริงอย่างมิจฉาสติ แต่มิจฉาสติของบรูซลีไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์ มิจฉาสติเนี่ยของบรูซลีเป็นระดับมิจฉาสติล้านเปอร์เซ็นต์ นะคะเหมือนกับหมอผ่าตัดสมองผ่าตัดหัวใจเนี่ยนะหมอผ่าตัดสมองผ่าตัดหัวใจเนี่ยนะระดับสติความรู้สึกตัวของเขาเนี่ยจะต้องเพ่งจดจ่ออร่อยอร่อยอยู่ที่การทำงานเนี่ยกำลังผ่าตัดกับไอ้นู่นไอ้นี่เนี่ยหรือทำอะไรอย่างอื่นเนี่ยออกแบบพวกพวกนักเขียนนักจิตรกรที่จะออกแบบอะไรต่ออะไรเนี่ยเนี่ยพวกนี้เนี่ยเนี่ยสถาปนิกที่จะมาออกแบบห้องนี้เนี่ยเขาจะต้องถ้าถ้าเขาไม่มีมิเออสัมมาทิฏฐินะสติของเขาก็เป็นมิจฉาสติเช่นกันแต่เป็นมิจฉาสติแบบล้านเปอร์เซ็นต์ซึ่งจะฝึกกันได้แม้เป็นมิจฉา นะบางคนเนี่ยฝึกได้อย่างเป็นเนี่ยจะออกแบบอย่างเงี้ยโอ้โหจะต้องโฟกัสจริงๆเลยต้องโฟกัสว่าอะไรต่ออะไรจะไม่ให้ความคิดอื่นเนี่ยเข้ามาพวกหมอฟันหมอผ่าตัดนะเนี่ยเอ่อนักจิตรกรเขียนภาพอะไรพวกนี้เนี่ยคือฝึกที่จะให้มีสติเนี่ยในระดับมากกว่าร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะคะเป็นล้านเปอร์เซ็นต์เนี่ยเป็นไปได้เป็นไปได้นะคะซึ่งการกระทำของบรูซลีเนี่ยนะชี้ชัดชัดเจนเลยว่าสติของเขาอยู่ที่ระดับมิจฉาสติแบบล้านเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะเขาโฟกัสมากเลยเขาไม่เนี่ย ฉะนั้นคำที่อาจารย์ท่านนี้พูดเนี่ยเอาใหม่นะท่านบอกว่า เอออะไรอ่ะบรูซลี รู้ตัวอะไรนะใช้ความเอาอะไรที่ท่านพูดอ่ะ รู้สึกตัวอะไรเฉยๆใช้อ่ะบรูซลีใช้แต่ความรู้สึกถ้าเขามีสติหรือมีความรู้สึกตัวเขาจะตีอย่างนี้ไม่ได้ ซึ่งฟังแล้วมันงงอ่ะ ฉะนั้นถ้าเป็นคำพูดของดิฉันก็หมายความว่าบรูซลีใช้ระดับมิจฉาสติล้านเปอร์เซ็นต์ ถ้าเขาใช้สติแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เขาจะตีอย่างนี้ไม่ได้อันนี้ชัดเจนกว่าไหมใช่ไหมบรูซลีใช้ระดับมิจฉาสติล้านเปอร์เซ็นต์ถ้าบรูซลีใช้ระดับมิจฉาสติร้อยเปอร์เซ็นต์เขาจะตีอย่างนี้ไม่ได้ตรงนี้ฟันธงเลยใช่ไหมมันชัดเจนนะคะฉะนั้นต่อจากนี้ไปนะคุณจะใช้คำว่าสติเนี่ยนะใช้ให้มันถูกต้องคือคนมันมันแยกกันเนี่ยเป็นสองสองกลุ่มตัวแปรก็คือสัมมาทิฏฐิกับมิจฉาทิฏฐิ นะคะมิจฉาสติเออสัมมาเออสัมมาทิฏฐิกับมิจฉาทิฏฐิคือเห็นถูกกับเห็นผิดเนี่ยถ้าคนเห็นผิดเนี่ยทุกอย่างในองค์มรรคก็จะเป็นมิจฉาหมดรวมทั้งสติของเขาก็เป็นมิจฉาสติ นะคะคนที่กำลังจะไปฆ่าคนนะ วางแผนเนี่ยนะที่จะแย่งมรดกเขาเนี่ยนะจะฆ่าคนนะจะต้องคิดอะไรยังไงเนี่ยนั่นก็เป็นระดับมิจฉาสติแบบล้านเปอร์เซ็นต์ได้ คือเขาจะไม่ให้อย่างอื่นเนี่ยเข้ามาฉันจะปล้นธนาคารอะไรยังไงฉันแต่ไอ้นู่นนี่โอ้ยเขาจะโฟกัสมากเลยจะอร่อยอร่อยเนี่ยนะอยู่กับสิ่งที่เขาคิดโดยไม่ให้อย่างอื่นเข้ามาเข้าใจไหม นะคะตัวตัวแปรมันอยู่ตรงที่ว่าเห็นถูกหรือเห็นผิดแต่ตัวสติทุกคนเป็นตัวตั้งตัวนี้เป็นตัวตั้งที่ทุกคนนะมีเท่าเทียมกันหมดทั้งสิ้นเท่าเทียมกันหมดทั้งสิ้นนะคะฉะนั้นมันขึ้นอยู่ว่า สัมมาหรือมิจฉาตรงนี้เข้าใจไหม นะคะตรงนี้ถ้าอธิบายอย่างนี้ชัดเจนกว่าใช่ไหมเนี่ยคนสองกลุ่มในโลกนี้มีกลุ่มเนี่ยสัมมาสติกับมิจฉาทิฏฐิมิจฉาสติ ทีนี้อีกกลุ่มหนึ่ง อีกภาพหนึ่งอันนี้คุณเห็นไหมว่าวิธีการอธิบายของดิฉันเนี่ยนะจะคล้องจองกันหมด เพราะว่าถ้าอธิบายเนี่ยนะออกมาจากสภาวะข้างในแล้วอะเราจะไม่หลงทางนะคะเพราะดิฉันเนี่ยรู้จักตัวตัวเนี่ยวิญญาณขันธ์วิญญาณธาตุตัวนี้ดีจึง กล้าต้องบอกว่ากล้ากล้าที่จะไปเอาคำอื่นๆเนี่ยอย่างเช่นสติอะไรต่ออะไรพวกนี้เนี่ยมา มาแล้วก็มาบอกว่ามันหมายถึงธาตุนี้ ดิฉันไม่กลัวที่จะใช้ ใช้ผิดที่จริงมันไม่ผิดแต่ถ้าสอนตามตำราสอนตามพุทธวจนะเราจะไม่กล้าเลยสติกับวิญญาณขันธ์วิญญาณธาตุมันคนละเรื่องกันเลยเราจะมาพูดอะไรอย่างนี้เนี่ยได้ยังไง แล้วคุณสังเกตนะดิฉันเนี่ยไม่เคยใช้คำว่าสัมปชัญญะสติควบกับสัมปชัญญะ ดิฉันรู้ว่าสติเป็นยังไงคือธาตุนี้แต่ดิฉันไม่รู้สภาวะของสัมปชัญญะ ดิฉันจึงไม่ใช้ ดิฉันจะใช้คำแต่คำพูดนะคะที่ดิฉันสามารถเอาสภาวะไปจ่อติดกับมันได้อ๋อคำพูดอันนี้หมายถึงสภาวะอันนี้ที่เรารู้จักอ๋อรู้ละฉะนั้นฉันใช้ถูกละใช่ไหมแต่ถ้าคำไหนอะนะคะคำไหนที่ดิฉันยังไม่รู้ว่าสภาวะนั้นเนี่ยเป็นอะไรอย่างไรดิฉันดิฉันต้องมีสภาวะสัมปชัญญะเพียงแต่ว่ามันไม่รู้ว่าไอ้ตรงนี้เขาเรียกสัมปชัญญะแล้วมันดิฉันจ่อไม่ถูกก็เลยไม่ใช้ ไม่ใช้พูดตรงๆเลยถ้าอันไหนรู้ก็บอกอันไหนที่ยังไม่รู้เนี่ยแต่วันหนึ่งอาจจะรู้นะคะคือตรงนี้เป็นความละเอียดมากของของพระพุทธเจ้าคือทุกอย่างเนี่ยสภาวะทั้งหมดมันอยู่ข้างในหมดแล้วล่ะมันขึ้นอยู่ที่ว่าเราสามารถเอาสภาวะอันนั้นน่ะมาเท่ากับกับคำศัพท์พวกนี้หรือไม่เท่านั้นเท่านั้นนะคะฉะนั้นดิฉันจะรวบทุกอย่างลงมาเนี่ยลงมาอยู่ที่ขันธ์ห้าทั้งหมดที่คุณเนี่ยสามารถเอ่อเอ่อรู้จักแล้วก็นั่นได้นะคะ อันนี้ก็เป็นภาพอีกอันหนึ่ง นะคะภาพอีกอันหนึ่งที่ต้องการให้คุณเนี่ยดู ถึงความแตกต่างเนี่ยของคนสองกลุ่มในโลกนี้นะคะคนที่อยู่ในโคตรปุถุชนนะคะในโคตรปุถุชนเนี่ยซึ่งเป็นกลุ่มใหญ่ของโลกซึ่งมีระดับเนี่ยนะคะมิจฉาสติก็คือระดับสติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะคะจะเป็นคนที่ติดนิสัยเสีย ติดนิสัยเสียเนี่ยของการคิด เข้าใจไหม อันนี้เราพูดแบบกลางๆนะคะตรงนี้เนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับความเป็นพุทธคริสต์อิสลามมีศาสนาไม่มีศาสนานี่เป็นเรื่องของมนุษย์ นะคะเรื่องนิสัยของมนุษย์ คนกลุ่มใหญ่ของโลกนะคะที่เขาไม่รู้จักตัวใจซึ่งเป็นตัวจริงของเราแล้วก็ไม่รู้ที่จะพาตัวใจกลับบ้านฉะนั้นตัวใจของเขาเนี่ยนะจะหลงทางอยู่ในป่าพวกนี้ที่ดิฉันให้คุณดูล่ะ และการตรงนี้ก็คือการติดคิด ภาษาพระเขาเรียกนันทิ นะคะนันทิแปลว่าเพลินไปกับความคิดเพลินไปกับความคิดไม่ว่าจะเพลินคิดแบบลบก็คือคิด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 เนี่ยนะจนกระทั่งนะหยุดไม่ได้หรือว่าเพลินคิดไปกับไอ้เจอรี่สีชมพูนะคะเนี่ยที่บอกว่าถูกลอตเตอรี่แล้วก็นั่งฝันว่าจะทำอะไรหรือแม้ยังไม่ถูกก็ยังมานั่งฝันหรือคนที่ติดคิดอยู่ในเนี่ยความรู้ทางโลกจะคิดทฤษฎีอะไรสูตรทางคณิตศาสตร์อะไรก็คิดคิด คำว่านันทิ นะคะที่เรียกว่าเพลินไปกับความคิดเนี่ยดิฉันจึงมาแปลงใช้คำว่านิสัยเสีย มันเป็นนิสัย เข้าใจไหมถ้าเป็นนิสัยเนี่ยทุกคนมีนิสัยทั้งสิ้นฉะนั้นนั่นก็คือนิสัยเนี่ยของการติดคิดฉะนั้นการเปลี่ยนนิสัยเนี่ย เป็นเรื่องยากอย่าว่าแต่นิสัยเสียของใจนะที่ติดคิดนะคุณดูง่ายๆนะเนี่ยเนี่ยไอ้กัดเล็บเนี่ยกัดเล็บเนี่ยนะกระตุกไอ้นั่นกระดิกไอ้นี่อะไรต่ออะไรพวกนี้ที่เป็นนิสัยเสียของตัวกายแม้เห็นตรงๆใช่ไหมแม้เห็นตรงๆเนี่ยนะเราก็ยังดัดเนี่ยแสนยากเลยบางคนเนี่ยผู้ใหญ่แล้วโอ้โหไปดูเล็บของเรากุดเลยแสดงว่าต่อหน้าเนี่ยไม่ไม่ได้ไม่ได้กัดหรอกแต่พออยู่คนเดียวปุ๊บเนี่ยจึ๊กจึ๊กเลยกัดเนี่ยจนเห็นไหมนิสัยเสียติดจนถึงผู้ใหญ่เนี่ยเลิกไม่ได้ นี่เห็นเห็นกันตรงๆนะ แล้วคุณจะเอาอะไรกับนิสัยเสียของตัวใจ ที่มาติดคิด เข้าใจไหมคุณแก้ไม่ได้เลยถ้าไม่เจอครูบาอาจารย์มาชี้ให้ ตรงนี้พระพุทธเจ้าจึงเปรียบเทียบเช่นนี้นะคะว่ามนุษย์เนี่ยมนุษย์ทั้งโลกเนี่ยเปรียบเหมือนกับก้อนดินก้อนทรายเนี่ยชิ้นเล็กๆเล็กๆนะคะที่กำลังติดอยู่ในกงล้อเกวียนติดอยู่ในกงล้อเกวียนแล้วก็ถูกโยนไปโยนมาโยนไปโยนมาเนี่ยอยู่ในกงล้อนั้นไม่มีทางที่จะอิสระได้เลยถ้าไม่ได้รับความช่วยเหลือจากท่าน อันนี้พระเจ้าท่านพูดเอง ถ้าไม่ได้รับความช่วยเหลือจากพระพุทธเจ้าแล้วเราจะไม่มีทางที่จะอิสระเนี่ยจากกงล้อเกวียนเลยและนี่คือสิ่งที่เกิดกับเราตรงนี้แหละคือกงล้อเกวียนคุณเห็นไหมเนี่ยพวกนี้กงล้อเกวียนทั้งสิ้นเลยที่มันปั่นเราไปปั่นเรามาเนี่ยนะโยนไปโยนมาอยู่อย่างเงี้ยเราไม่มีทางที่จะอิสระได้เลยเพราะเราไปติดนิสัยเสียของตัวใจเข้าใจไหมของตัวใจที่มันติดคิดที่มันติดคิดเนี่ยออกไม่ได้นี่เป็นนิสัยเสียที่มองไม่เห็น แล้วคุณก็ไม่ได้คิดว่ามันจะผิดอะไรโดยเฉพาะถ้าคุณเนี่ยนะคิดไอ้พวกนี้เนี่ยคิดไอ้พวกนี้เนี่ยคุณจะไม่เห็นเลยว่ามันจะผิดอะไรได้ยังไงจนกระทั่ง จนกระทั่ง มาติดคิดตรงนี้เนี่ยพอติดคิดตรงนี้นะมันเจ็บปวดละมันถูกทิ่มถูกจิกถูกแทงถูกกระทืบนะถูกสับถูกเฉาะนะคะคุณถึงโอ้ยมันจูดฉันไม่ต้องการแล้วออกไปออกไปหยุดหยุดฉันไม่อยากได้แล้วใช่ไหมแต่ทีนี้มันหยุดไม่ได้เพราะมันเป็นนิสัยเสียถ้าคุณไปติดไอ้พวกนี้ติดเนี่ยพวกนี้มันนิสัยเสียเนี่ยมันออกไม่ได้ ออกไม่ได้ทำยังไงคนเขาไม่อยากคิดอะเขาอยากที่จะหลุดพ้นออกจากพวกนี้แต่พอเขาไม่นั่นเนี่ยเขาไม่รู้จะทำยังไงเขาก็เลยไปคว้าคว้าอย่างอื่นมาก็คืออ่ะ ไปกินอาหารอร่อยไปไปฟังเพลงไปเที่ยวคลับนะเนี่ยไปช้อปปิ้งไปอะไรต่ออะไรก็คือทำได้แต่กลบเกลื่อนเข้าใจไหมทำได้แต่กลบเกลื่อนแต่เขาไม่สามารถที่จะหลุดแล้วมาคิดอย่างเงี้ยพอติดไอ้พวกนี้เนี่ยพอมาไอ้พวกนี้มามันยิ่งออกไม่ได้ใหญ่เลยเพราะเป็นนิสัยเสีย นะคะ ฉะนั้นตรงนี้ตรงนี้ที่พระเจ้าพูดเนี่ยนะสอดคล้องเนี่ยกับกับไอน์สไตน์แล้วกลับมาดูเนี่ยสิ่งที่ไอน์สไตน์พูดนะคะเนี่ยก่อนนะคะดิฉันเอาภาพนี้ให้ดูก่อนให้รู้ว่าดิฉันไม่ได้มั่วนะคะ You cannot solve problems with the same level of consciousness that created them. คำว่า consciousness เนี่ยนะถูกใช้มากทีเดียว ในตอนนี้นะตอนนี้เนี่ยจะมีนักพูดที่พูดแต่เรื่อง consciousness collective consciousness ก็คือพูดสภาวะของธาตุรู้อันนี้ทั้งสิ้น แต่พูดกันแบบเพ้อเจ้อพูดแบบเพ้อเจ้ออะแปลออกมานะคะ เราไม่สามารถใช้ระดับความรู้สึกตัวหรือระดับสติที่สร้างปัญหาเพื่อมาแก้ปัญหา อ่ะ ฟังแล้วอาจารย์ไม่เข้าใจอ่ะแปลอีกแปลอีกก็แปลออกมาเนี่ยได้อย่างนี้นะคะ ระดับสติของคนเดินถนนทั่วไปให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะเป็นระดับสติที่สร้างปัญหาชีวิตทำให้เป็นทุกข์ก็คือระดับสติที่เป็นนิสัยเสียเนี่ยนี่คือระดับสตินิสัยเสียเดินเดินไปนะเขารู้เขากำลังเดินเขารู้เขากำลังขับรถก็ใช่ไหมเขารู้เขามีความรู้สึกส่วนกายทำไมจะไม่รู้แต่รู้ไปก็คิดไปรู้ไปก็คิดไปเนี่ยเดินไปก็คิดไปกินกาแฟไปก็คิดไปกินข้าวไปก็คิดไปใช่ไหมเนี่ยอาบน้ำไปก็คิดไปเนี่ยอยู่อย่างเงี้ยตลอดเวลานี่คือระดับสตินิสัยเสีย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่สร้างปัญหาชีวิตฉะนั้นเราไม่สามารถที่จะเอาระดับสติเนี่ยที่สร้างปัญหาเนี่ยเพื่อมาแก้ปัญหา เพื่อมาแก้ปัญหาไม่ได้ ฉะนั้นเราจะต้องเพิ่มระดับพูดก่อนนะคะ คำพูดอันนี้ของไอน์สไตน์เนี่ย ดิฉันไม่รู้ว่าเขาหมายถึงอะไรแต่สิ่งที่ไอน์สไตน์เนี่ยพูดเนี่ยนะความรู้ของเขามันหนักไปทางฟิสิกส์ฉะนั้นไอ้ตรงนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องของการมาหาสูตรอะไรทาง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 ด้านฟิสิกส์นะคะที่จะมาแก้ปัญหาอะไรต่ออะไรคือเราไม่รู้ว่านอกจากว่าไปขุดเอาไอน์สไตน์ขึ้นมาปั๊มให้เขามีชีวิตแล้วก็ถามเขาว่าเธอหมายถึงอะไร ฉะนั้นคำพูดที่มีชื่อเสียงอันนี้เนี่ยฝรั่งเนี่ยนะเขาแย่งกันเอาไปใช้เอาไปตีความกันเนี่ยหลอกแขกแหละดิฉันก็เป็นหนึ่งในคนนั้นคนเหล่านั้นนะคะที่เอาคำพูดที่มีชื่อเสียงของเขามาตีความแต่ตีความเข้าข้างพระพุทธเจ้า นะคะดิฉันให้ไอน์สไตน์เรียกว่าพูดย้ำในสิ่งที่พระพุทธเจ้าพูดเรื่องเนี่ยนะคะเรื่องเอาสติมาตรึงที่ฐานเนี่ยเรื่องชายพระพุทธเจ้าท่านพูดอย่างนี้ชายคนหนึ่งใช่ไหมที่กำลังถือถ้วยน้ำมันร้อนเนี่ยพระพุทธเจ้าพูดก่อนเรื่องเรื่องร้อยเปอร์เซ็นต์กับล้านเปอร์เซ็นต์ นะมีชายคนหนึ่งถือถ้วยน้ำมันร้อนมีผู้หญิงฟ้อนรำอยู่ข้างหน้าผู้หญิงฟ้อนรำข้างหน้าก็คือเจอรี่ความคิดของเราใช่ไหมถ้าไม่อยากให้ถ้วยน้ำมันร้อนหกใส่มือนะ จะต้องมีระดับสติล้านเปอร์เซ็นต์ ล้านเปอร์เซ็นต์คือสัมมาสติที่จะต้องจดจ่อ จดจ่อเนี่ยอร่อยอร่อยเนี่ยล้านเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ตรงนี้น้ำมันร้อนจึงจะไม่หกใส่มือฉะนั้นจะต้องไม่มองหญิงฟ้อนรำนะคะไม่มองหญิงฟ้อนรำนี่คือระดับสติที่แก้ปัญหาชีวิตนะคะแต่ถ้าใครเนี่ยมัวออกไปกับหญิงฟ้อนรำเนี่ยนันทิเพลินไปกับการคิดดูหญิงฟ้อนรำเนี่ยใช่ไหมน้ำมันร้อนก็จะต้องหกใส่มือ ก็คือว่าหายใจไปก็คิดไปเดินไปก็คิดไปขับรถไปก็คิดไปอาบน้ำไปนั่งอยู่บนโถส้วมไปก็คิดไปคิดไปเนี่ยเดี๋ยวนี้คุณไปดูเนี่ยเด็กๆนั่งโถส้วมเนี่ยนานมากเลยนานแล้วก็ยิ่งอยู่กับไอ้ iPad ไอ้อะไรที่นั่งเขี่ยๆเนี่ยอย่าว่าแต่เด็กกับผู้ใหญ่ด้วยพอได้นั่งโถส้วมแล้วก็นั่งอยู่อย่างเงี้ยนะเขี่ยๆไปเนี่ยใช่ไหม นี่แหละคือนันทิเพลินนะแล้วเป็นนิสัยเสียที่แก้ไม่ได้ แก้ไม่ได้การแก้มีเรื่องเดียวนะคะคือต้องได้รับความช่วยเหลือจากพระพุทธเจ้าก่อน ต้องได้รับความช่วยเหลือจากพระพุทธเจ้าเจ้าก่อนถ้าไม่อย่างนั้นก็หมายความว่าคุณจะต้องพบครูบาอาจารย์ก่อน ที่มาเปิดเผยเรื่องนี้เนี่ยนี่คือการช่วยคุณเนี่ยแก้นิสัยเสียเข้าใจไหมอย่างน้อยถ้าคุณรู้เนี่ยคุณจะสามารถเนี่ยทำได้นะคะเด็กๆเข้าใจไหมคะลูก พวกหนูเข้าใจไหมฟังอาจารย์เนี่ยสองคนเนี่ยโอ้นั่นน้องคนนั้นมาใหม่อะเข้าใจไหมครับลูกฟังตั้งแต่เช้าเนี่ยน้อง เข้าใจนะน้องใส่เสื้อสีส้มเข้าใจไหมนะโอเคพยักหน้าโอเค เด็กนะเขาได้บ้างไม่ได้บ้างแต่อย่างน้อยเขาให้เขามาชินกับคำพูดพวกนี้เขาจะได้เดี๋ยวเขาโตขึ้นมาจะง่ายง่ายกับเขาเองนะคะฉะนั้น อ่ะเรากลับมาภาพนี้ใหม่นะคะ เนี่ยอ่ะเดี๋ยวให้ดูภาพนี้ก่อนนี่คือคนเดินถนนทั่วไปนะคะขันธ์ห้าของเขาอ่ะจะมีเจอรี่อยู่ในหัวเนี่ยตลอดเวลาเลยตลอดเวลาเนี่ยยังไม่ทันลืมตาเนี่ยนะแค่เรียกว่ารู้สึกตัวแค่นั้นก็พึบขึ้นมาแล้วพึบเข้ามาเพราะเขาไม่เคยฝึกนิสัยดีเลย เขาไม่เคยฝึกนิสัยดีที่จะเอาสติมาฝึกกับมาติดอยู่กับฐานเขาไม่รู้เรื่องนี้ฉะนั้นเขาไม่มีทางเลือกเลยก็คือถูกเจอรี่ทั้งกองทัพเนี่ยนะถล่มอย่างเดียว เนี่ยถล่มอย่างเดียวนะคะฉะนั้นจึงเป็นเรื่องเนี่ยน่าเศร้ามากฉะนั้นคนสองกลุ่มใหญ่ๆในโลกนี้ นะคะเข้าใจนะคะว่า คนทุกคนในโลกนี้ต้องบอกว่าเขามีสติทั้งสิ้นเขามีความรู้สึกตัวทั้งสิ้นเพราะสติความรู้สึกตัวนี้หมายถึงธาตุรู้ตรงนี้ธาตุรู้ตรงนี้เป็นแกนชีวิตของเราทุกคน ถ้าไม่มีธาตุรู้เราจะไม่มีแกนชีวิตใช่ไหมเนี่ยแกนชีวิตน่ะ the core of life เนี่ยแกนชีวิตตรงนี้ตัวนี้เป็นเปลือกแต่ตัวนี้เป็นแกนที่ทำให้ตัวนี้เนี่ยอยู่ได้เนี่ยเหมือนกับคานเนี่ยเนี่ยเหมือนกับเสาหลักพวกนี้เสาต้นสักพวกนี้ใช่ไหมถ้าไม่มีเนี่ยเสาหลักพวกนี้เนี่ยห้องนี้มันก็อยู่ไม่ได้ ฉะนั้นตัวใจของเราหรือธาตุรู้อันนี้เนี่ยเป็นเสาหลักของชีวิตฉะนั้นตรงนี้ดิฉันจึงมาเรียกตัวใจ ตัวนี้คือตัวสติตัวนี้คือตัวรู้สึกเข้าใจไหมนะคะฉะนั้นการพาตัวใจกลับบ้านจึงเท่ากับเป็นการดูแลตัวใจของเราโอเคนะคะเข้าใจนะคะเนี่ยฉะนั้นเรามาทำที่ตรงนี้ก็เท่ากับเป็นการมาเริ่มฝึกนิสัยดีๆฝึกนิสัยดีๆที่จะให้ตัวใจเนี่ยนะแทนที่จะออกไปอยู่กับความคิดก็มาอยู่ที่บ้านของใจ พอมาอยู่ที่บ้านของใจเนี่ยก็เป็นนิสัยที่ดีนิสัยที่ดีก็คือคิดน้อยลงคิดสั้นลงพอคิดน้อยลงสั้นลงเราก็จะเป็นสุขมากขึ้นฉะนั้นนี่จึงเป็นระดับสติที่แก้ปัญหาชีวิตเนี่ยนะคะ นะคะฉะนั้นพระพุทธเจ้าไอน์สไตน์เนี่ยนะเอ่อพูดเนี่ยเหมือนกัน อ่ะโอเค